อย่าโจมตีแบบผลีผลาม ตอนนี้เราต้องป้องกันที่นี่ พระเจ้าช่วย มอนสเตอร์ของชั้นนี้น่ากลัวจริงๆ แม้แต่กิกกี้ก็มี damage สูงมาก กวาราน กี้กิกกี้ ทุกคน มันกำลังจะเข้าสู่ด่านที่สอง ราชามังกร ระวัง ฉันไม่รู้ว่าใคร ราชามังกร ระวัง เรเบิร์ตทมิน อ้า อะไรกัน มันสามารถ teleport ได้โดยตรง พรสีเขียว ไอเวนเอ้ย ทำไมทุกครั้ง แกต้องโจมตีฉันก่อนด้วย เงาจันทราระวัง อ้าว เออ เธอโอเคนะ ฉันโอเค พายุหิมะ ราชามังกร เอาเลย จัดการมัน ระวังปริมาณเลือดให้ดีเพราะมดครีบดำกำลังจะเข้าสู่ด่านที่สามแล้ว ทุกคนทำตามแผนที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ พี่อาชูล่าเราจะไปที่ตำแหน่งของเราเดี๋ยวนี้ โอเค อัญเชิญ หวังว่าพวกนายทั้งสามจะรับมือได้ ด่านที่สามกำลังมา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม กี้กิกี้กิกี้ ดูเหมือนว่าฉันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ ฉันจะให้พวกแกเป็นสักขีพยานในพลังของ skill อัญเชิญของฉัน ออกมาผู้มาใหม่ พระเจ้าช่วย น่าทึ่งมาก พี่อาชูล่า สมแล้วที่เป็นพรสวรรค์แรง SSS ชิบหายแล้ว สังเวยความตาย สังเวยความตาย อ้าคำสาปแห่งความตาย ชั้นหนึ่ง เลเวลหนึ่ง เอฟเฟกต์คำสาปโดยพ่อมดครีบดำ ความเสียหายเวทมนต์เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าช่วย skill นี้น่ากลัวเกินไปแล้ว ใบไม้ร่วง ตึงมอล็อกที่เหลือเร็ว เงาจันทราใช้ความเร็วที่เร็วที่สุด เพื่อฆ่ามอล็อกเหล่านั้น เราไม่สามารถปล่อยให้พ่อมดครีบดำมีโอกาสใช้การสังเวยความตายได้อีก โอเค พายุหิมะ ไอเวนเมอร์ล็อกไปตายซะ เราไม่มีโอกาสแม้แต่จะโจมตีบอสด้วยซ้ำ พรของเทพแห่งท้องทะเลกำลังจะหมดลงในไม่ช้านี้แล้ว ฉันต้องรีบหาทาง
กลา สังเวยความตาย
เจ้าหญิงน้อยฟื้นฟูเลือดให้เราเร็วเข้า นายไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังทำอะไร เจ้าพวกเมอร์ล็อกวิ่งออกมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
รา สังเวยความตาย
บ้าเอ้ย ไม่มีทาง หากยังเป็นแบบนี้เราจะถูกกำจัด เราจะล้มเหลวอีกครั้งงั้นเหรอ ถ้าเราตายในดินแดนปีศาจแสดงว่าจบสิ้นแล้วจริงๆ
ฮิว
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เวทมนต์รักษางั้นเหรอ เลือดของฉันกำลังฟื้นฟู ทุกคนดูสิ มันคือโมล็อก skill อัญเชิญของฉันมีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าพี่อาชูล่า คุณน่าทึ่งมาก ถ้าคุณไม่อัญเชิญเมอร์ล็อกเหล่านี้ และรักษาพวกเรา พวกเราคงตายไปแล้ว พี่อาชูล่า คุณทำให้เราประหลาดใจจริงๆ ตามที่คาดไว้สำหรับ skill พรสวรรค์ rank S S มันน่าทึ่งมาก ฮ่าฮ่า มีเมอร์ล็อกผู้รักษามากมาย เรามีเลือดเพียงพอ ทุกคนมาฆ่าพ่อมดครีบดำกันเถอะ แล้วเราจะผ่านชั้นนี้ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมาพาเราผ่านด่านแล้ว ถูกต้องแล้ว ทุกคนโจมตีเลย เน้นการโจมตี กบกลืนสวรรค์ ถึงเวลาแล้ว ฉันต้องฆ่ามันเองเพื่อให้สามารถอัญเชิญมันได้
กรา
นี่คือ มันคือประตู teleport เราทำสำเร็จแล้ว ฮ่าฮ่าในที่สุดก็ผ่านได้ ในที่สุดก็ได้รับกุญแจ เราไปถึงชั้นหกได้แล้ว ยินดีด้วย คุณได้สังหารพ่อมดครีบดำแล้ว พี่อาชูล่า ในที่สุดเราก็ฆ่าพ่อมดครีบดำได้แล้ว ว้าว ของ drop เพียบเลย วันนี้พี่มีส่วนร่วมมากที่สุด พี่เลือกก่อนเลย โอเค นี่คือจดหมายเชิญของแดนมรณะงั้นเหรอ คราวที่แล้วฉันได้ Dead Butcher ที่ทรงพลังมาในแดนมรณะ ถ้าฉันได้เข้าไปอีกครั้ง แบ่งปันรายการอื่นๆ แต่ฉันขอจดหมายเชิญนี้ได้ไหม แน่นอน กระต่ายน้อย เธอไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ ก็จะไม่มีของให้เธอ โอเค ฉันไม่ต้องการอะไร ฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิด ว่าฉันสามารถไปชั้นที่หกของดินแดนปีศาจได้ ฮ่าฮ่าเร็วเข้า ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะขึ้นไปที่ชั้นหก แล้วดูว่ามันเป็นยังไง ในเมื่อทุกคนมีความกระตือรือร้น รีบไปที่ชั้นหกกันเถอะ ตามข้อมูลของคู่มือดินแดนปีศาจ ชั้นหกเป็นเหมือง และ monster ที่อยู่ข้างใน คือคนงานเหมืองโคบอลต์